จะใช้คำว่าดีอยากอยากให้เข้าใจน้องด้วยอยากให้เข้าใจคาร่า เข้ามาหรือยังเอ่ยจริงๆว่าจะเสียบไมค์ไม่ได้นี่หว่าถ้าเสียบไมค์มันก็จะเสียบชาร์จไม่ได้อีกเพราะฉะนั้น อืมเสียบไมค์ก็เสียบชาร์จไม่ได้อะ นี่กำลังรอเข้ารายการอุ๊ย ต้องแหงนหน้าเลยเอาลงไหนก็ได้วะอืม กำลังรอเข้ารายการอยู่นะครับ แล้วก็ฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ เดี๋ยวรอรอก่อน ว่ามีใครพูดคุยอะไรมาบ้างอ๋อชาร์จขอบคุณมากนะครับ คาร่าเป็นยังไงบ้างอะอยากรู้ใช่ไหมอืม เมื่อคืนไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะ <laughs> เมื่อคืนไม่ได้กลับบ้านเลย เอ้ยอืมเมื่อคืนเราจบประมาณเท่าไหร่ห้าทุ่มครึ่ง ถ้าเราบอกเมื่อวานเมื่อคืนเราจบกี่โมงวะ
เกือบ เที่ยงคืนครึ่งเลยครับ
ไม่ใช่ห้าทุ่มครึ่ง
เที่ยงเที่ยงคืนครับหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
เอ๊ะเมื่อคืนเราจบกันกี่โมง เมื่อคืนจบห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนไลฟ์ไม่ได้นานมั้ง เมื่อคืน แป๊บหนึ่ง เมื่อคืนจบห้าทุ่มครึ่งจบกี่โมงวะเมื่อคืนห้าทุ่มครึ่งอืมเมื่อคืนจบห้าทุ่มครึ่งอ่ะขอบคุณมากจบห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ ประมาณห้าทุ่มครึ่ง แต่รู้หรือเปล่าว่าความเป็นจริงอะ ไลฟ์จบ แต่คนไม่จบนะ <laughs> ท่านไม่รู้หรอก <laughs> รู้ใช่ไหมเมื่อคืนนี้กำลังไลฟ์เนี่ยเราก็ขอบคุณขอบคุณน้องเองต้องขอบคุณน้องด้วยที่น้องได้พูดคุยกัน แล้วก็ ยังคาใจอะไรครับไม่น่าคาใจแล้วนะวันนี้แต่คืนนี้เดี๋ยวจะมีคนมาคุยกับเราคืนนี้นะ ฝากดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวคืนนี้จะมีบางท่านจะมาคุยกับเราแล้วก็ที่สำคัญก็คือ คือมีคนถามเยอะเหมือนกันนะว่าเอาจริงคือเราไม่ได้ไปว่าน้องเขานะคือ มีคนสงสัยบอกเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยน้อง น้องไม่สบายหรือเปล่า แต่ก็จะมีบางท่านบอกว่าคนเราอะถ้าไม่สบายจริงๆเนี่ย คนเราจะวางพล็อตเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆได้อย่างไรข้อเรียกร้องต่างๆกับคำอธิบายต่างๆได้อย่างไรย้ำนะผมไม่ได้บอกคาร่าผิดนะไม่ได้บอกเลยว่าเธอผิดคือเธอก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน ทั้งหมดจะผิดหรือจะถูกเนี่ยเดี๋ยวมันต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลแต่วันนี้หลายท่านถ้าเห็นจากโพสต์ใน Facebook คือล่าสุดเนี่ย พี่บีแล้วก็คนอื่นๆเดี๋ยวหลังจากนี้จะตามมาอีกเนี่ยนะฮะ เขาก็จะใช้สิทธิ์ในการแจ้งความดำเนินคดีกับคาร่า แล้วก็ข้อหาเนี่ยคือยาวเหยียดมากอุ๊ยพี่อุ๋ยเรียกมาผมกดรับก่อนพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยอุ๋ยสวัสดีครับพี่อุ๋ย
สวัสดีคุณพุทธ สวัส
สวัสดี พี่อุ๋ยก็ยังไม่เข้าเลยอุ้ยสวัสดีจ้านี่อุ้ยเป็นครั้งแรกดีใจจังเลย
ดีจะพรด้วย ว้าว โอ้ยสุดยอดเลยอะได้คุยกับพุทธ
โอ้ยขอบคุณพี่อุ๋ยดีใจว่าเราคุยกันได้
โอ้ ไลฟ์ทุกวันทำไมขยันขนาดเนี้ย
<laughs> เหงาปากพี่ <laughs> เวลาเปิดกล้องแล้วบ่นทีมงานไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ เหรอ นี่ตั้งใจอยากจะเข้ามาทักกับพุทธเลยนะ
โอ้ยขอบคุณพี่อุ๋ยขอบคุณ
อยาก อยากจะถามว่าอยากจะถามว่ากดฟิลเตอร์ปุ่มไหน
พี่ทำยังไงอ่ะ
<laughs> แหมมันก็มีหนังสดบ้างนะก็มีหนังสดบ้างนะนี่ก็ติดตามพี่อุ๋ยด้วยพี่อุ๋ยนี่ผมดูดูทุกคืนเลยนะดูทุกคืนเหมือนกัน
เออ ผม
กันเลยค่ะ
ผมก็ดูพุทธทุกคืน
โอ้ยขอบคุณมาก
ผมกับน้องมิ้นก็ดูพี่พุทธทุกคืนกับน้องเมย์ด้วย
อ๋อขอบคุณพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยสบายดีนะไม่ได้เจอกันเลยได้แต่ทักข้อความ
อืม สบายดี ใช่มีบางครั้งก็โทรหากันบ้างใช่ไหมขอบคุณ
อ่า
มากโอ้พุทธเก่ง
พี่อุ๋ยเหนื่อยไหมผมเห็นนี่ผมขอถามนะเลยก็
อืม
พี่อุ๋ยเหนื่อยไหมจัดปักอะไรนะเปิดปากกับภาคภูมิพี่อุ๋ยเหนื่อยไหม
เปิดปาก เหนื่อยยอมรับว่าทำรายการทอล์กเหนื่อยนะ
ใช่ใช่พี่โคตรเหนื่อยเลย
เห นื่อยนะ คุณพุทธก็เคยทำทอล์กนี่ใช่ไหม
เรานั่งฟังเขาคุยกัน
ใช่ แล้วพี่อุ๋ยจะเหนื่อยกว่าผมที่พี่อุ๋ยทอล์กเสร็จแล้วพี่อุ๋ยก็มาจัดยาวอีกสามชั่วโมงครึ่ง
อืม ใช่ ก็มาอ่านข่าวต่ออืม
ใช่ใช่
อืม
ปวดหัวไหมพี่ปวดหัวไหม
<laughs> ก็ส่วนมากจะจะคิดประเด็นเรื่องคงเรื่องแขกโอ้โหรายการทอล์กมันรายละเอียดเยอะเนาะรายละเอียดเยอะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วเคยเจอแขกป่วนไหม
<laughs> ปวนปวนสุดๆเนี่ยโอ้โหตอนนั้นน่ะต๊ออะต๊ออะ
<laughs> อ๋อ เอกสายเตาะ
สายต๊ออะนี่ลืมไปแล้วนะเขายังไม่ได้ออกมาป่ะ
เออ ยังไม่ได้ออก
เนอะยังไม่ได้ออกเลย
ยังไม่ได้ออกใช่ใช่ใช่
มากนะยาวนานมากนะอืม
ถามพี่อุ๋ยได้ดิเทปไหนแบบปวดหัวที่สุดตอนจัดรายการ
โหจำไม่ได้อะวันต่อวันคุณพุทธ
ใช่ใช่ใช่พี่
บาง บางทีมันก็ไหลไปเร็วมากอย่างบางทีเราเหมือนกับเราอ่านข่าวอ่านทุกวันบางทีเรายังเอ้ยจำไม่ได้ต้องมานั่งย้อนกันนะเวลาเวลา
ใช่ใช่ใช่
แต่ละ ใช่ไหม อืม
แล้วแยกแยกโสตประสาทไงพี่เตรียมรายการทันเหรอผมถามจริงพอจัดเปิดปากเสร็จแล้วพี่ต้องมาเตรียมอีกสามชั่วโมงครึ่งไม่ใช่ง่ายนะอันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมไม่ง่ายนะ
ก็ พอเสร็จเปิดปากก็ไปนั่งโต๊ะทำงานเลยแล้วก็ดูเลยไล่ฟังสคริปต์บางทีก็มอนิเตอร์ฟังอย่าง
เออ
เรื่องเด่นเย็นนี้เขาก็มีข่าวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เออ
เย็น ข่าวเย็นช่องอื่นแล้วก็อาศัยตรงเนี้ย ข่าวใส่ไข่อะไรเราก็ฟังไปด้วย หูก็ฟังไป
อืม
อ่าตาก็ดูภาพอ่าที่ทีมงานตัดภาพไว้สคกสคริปต์แล้วที่เขาเสร็จแล้วเราก็มานั่ง
ครับ
rewrite อ่านของเราไปอะไรเงี้ย
เออเหมือนกันนะพี่อุ๋ยบทจะเข้ามากลางรายการคนดูเขาสงสัยเหมือนกันไหมไทยรัฐนิวโชว์บทเข้ามากลางรายการ
ใช่เหมือนกัน
เออ
แล้วแล้วก็เหมือนกันแหละภาพมายัง
<laughs> แต่พี่อุ๋ยไม่ตอบโต๊ะพี่อุ๋ยไม่ตอบโต๊ะ
<laughs>
<laughs>
นี่น้องมิ้นก็ชื่นชมคุณพุทธมากนะ
อุ้ยดูข่าวใส่ไข่น้องประจำเลยตอนเย็น
<laughs>
มอนิเตอร์ตลอด
โอ้ นี่อยากจะหันจอให้ดูมากเลยค่ะของพี่พุทธอยู่จอซ้ายเลยค่ะ
อืม
โอ้ยเหมือนกันเราก็ดูแต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะอันนี้เราฟังฟังไว้คุณผู้ชมคือในมุม การนำเสนอแน่นอนใครมีประเด็นอะไรเนี่ยเราต้องมอนิเตอร์
ครับ
อืม
แต่ในมุมความเป็นเพื่อนความเป็นพี่เนี่ยผมว่าทุกคนต้องมีและอย่างนึงอะไรคุณดีเนี่ยอ่ะอย่างชมเลยเฮ้ยไทยรัฐ
ครับ
มีว่ะผมก็ต้องคุยกับน้องผมนะพี่อุ๋ยเฮ้ยไทยรัฐเขามีเฮ้ยทำไมนักข่าวเราตกมีปะ
มี บางทีอ่ะผมผมอ่านข่าวไปผมก็จะมอนิเตอร์นะเอ่อทั้งช่องที่ข่าวที่เราเป็นพร้อมกันทั้งช่องอมรินทร์
<laughs> เออ ครับครับใช่ใช่
ทั้งช่องทุบโต๊ะอ่าของอมรินทร์ใช่ไหมแล้วก็ลุยชวนข่าวของคุณพุทธแล้วก็
เออ
ก็อยู่ทุบโต๊ะใช่ไหมเราก็จะดูบางทีเราอ่านไปพอพอเราเห็นข้างล่างเฮ้ยข่าวอะไรวะ
เออ
อ่ะสักพักสักพักพุทพุทธขึ้น
เออ
ซี จี แล้วอ่าใช่ไหม
เหมือนกัน
มีชื่อข่าวแล้ว
อ่าอ่า
นี่รับเฉพาะ
นี่คุณผู้ชมไม่รู้อันนี้คือ Exclusive เลยนะ
เอ อ เออ
เบื้องหลังข่าวที่คุณผู้ชมจะไม่รู้มาก่อนนะฮะว่าเขาต้องทำกันอย่างนี้แต่ในความเป็นพี่เป็นน้องความรู้จักกันอ่ะเขาก็มีเหมือน่เดิม
ใช่ ใช ใช
แต่มันก็ต้อ่งมีว่าเฮ้ยแล้วเราก็ต้องมาคุยกันถูกไหมพี่อุ๋ยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราไม่มีแบบนี้ทำไมวันนี้เราตกทำไมเขามี
ต้อง หรือไม่ก็ต้องถามระหว่างทางเลยใช่ไหมอ่าสมมุติเราเห็นแล้วอ่าน้องมิ้นอ่านอยู่เราก็ผมก็ปิดไมค์เดินไปถามทีมงานเฮ้ยมีเปล่ามีมั้มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พี่อุ๋ยปิดไมค์เนี่ยอุ้ยข่าวจบแล้วพี่อุ๋ยเราต้องเข้าเรา
เออ